พี่ทองหล่อมากเลยใส่กระตะวันกำลังจะขึ้นเนี่ย
โอ้
ดีครับก่อนครับช่วย
เป็นภาพที่สวยงามมาก
ช่วย
สวยงามมากเลย
สวัสดีครับโอ้
พุ่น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 จะเล่นกับพ่อแล้วเอ้ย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 จับกินนมพ่อโอ้พ่อกลัว
โอ้ท่าประจำ
จำของน้องดาว
เออเอาละล่อละละล่อ สวัสดีค่ะ พบกับเราในช่องพลายทองคำนะคะ วันนี้พี่ทองไปทำภารกิจอีกหนึ่งวันนะคะ
ไปงานไปก่อนพระ ไปทองมามา
เดินเร็วๆพี่ทอง
ไปละครับไปทานไปบ้านดาวไปพาใส่บาตรครับ
เราจะพาพี่ทองไป ใส่บาตรกับน้องดาวนะคะ
ไปใส่บาตร
ยังไม่ได้ถอดปาก
บอที่ไปใส่บาตรย่างก่อนพระเลย
ต้องยางก่อนพระต้องไปใส่บาตรเนาะ
<laughs> พี่ทอง พี่ทองรีบใช่ไหมกลัวไม่ทันเลยเดินเดินก่อนพระอาจารย์เลย
โอ้ย
นี่มาห่วงตาเดี๋ยวหาเห็ดลูกก็ขึ้นมา
ฝ่าวค่ะฝ่าวพี่ทองฝ่าว ฝ่าวแห้ง
เปล่าไหล
ยานประท่าน
เกือบเหลือน้อยเดียว
อะไรนะ
เหลือน้อยเดียว
เหลืออะไรหน่อยเดียว
นี่ก็บ่ทัน
เหลือน้อยเดียวสิประท่านพระอาจารย์หมดละ
โอ้
คนมีบุญเนาะตั้งใจแล้วเนาะ
ครับซาก
คนมีบุญเนาะตั้งใจแล้วมันต้องได้เฮ็ดให้กินบุญ
เรารอได้จักนาทีอะไรอยู่เนาะ
โอ้เดี๋ยว นี่นะคะ
สามนาทีพอ
ทวน เริ่มเดินร่วมเดินทางไปใส่บาตรกับเรานะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีตอนเช้าค่ะ
ค่ะ โอ้อย่าเฝ้าเปิดอย่าเฝ้าเปิด
พ่อเปิดพระบิน
ป้าสิบิน
พระระบบอันนี้ดอกเรา อันนี้น้ำก้นอยู่
ไม่ว่านกันสิว่าคือว่าสิมาใส่บาตรพระสิมาเดี๋ยวคือบ่เห็นซ้อนคือบ่เห็นซ้อนก็สิว่าล่ะ
แมน
เพราะว่าได้แถมมาก่อนพระเก้าเดียว
เพิ่นจะสิแนมทางอยู่หันละ
หลวงพ่ออย่าอย่ายางไว้นะหลวงพ่อยางซาซาให้หมู่นี่ไปตั้งห้างก่อน
เราย่างบอกว่าดอกเราเราก็ย่างสำรวมของเราอยู่ มันจำเอาคือเฮาเป็นไปได้ยังไง
โอ้ยพระเอกเนาะ
โอ้ธรรมดา
บ่ธรรมดา
สุดโลเนาะสุดโลไม่อาบน้ำก็โล
วันนี้จะพาพี่ทองไปใส่บาตรกับน้องดาวแล้วก็น้องจันเจ้าใน
ไม่ธรรมดาอ่ะฮะ
เอฟ ซี เป็นครั้งที่สองนะที่เกิดมา
ตั้งท่าที่สิไปใส่บาตรยังไม่การมาหลอกเพิ่นอีก
ได้ใส่บาตรกับพระทองใช่ไหม
ครับ
ไม่ธรรมดาอ่ะฮะไม่ธรรมดา ลืมเนาะเพลงนี้มันดังในตะกี้เนาะ
โอ้ยดังเหรอเนาะ
อุ้ยดังมากเลย
ค่อยๆล่ะค่อยๆค่อยๆ
โอ้ย
ไม่ธรรมดา
แม่ยางประท่านจะเฝ้าแห้งหลาย
ไม่ธรรมดา
พระอาจารย์เพิ่นทาอยู่เพิ่นบ่เฝ้าดอกลูก
พอเราได้จังหน้าที่เลย
เปิดไล่นี่ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาอ่าฮะไม่ธรรมดาด้วยพญาพจน์เจ้าบัดนี้
เอามามาค่ะมา
ได้นอนหรอกนะ
มาร่วม
มิตรไทยมันบ่อีหยัง จะได้พี่ทองใส่ตะวันหน่อยนึงจะได้ภาพสวยๆ
ดูนะคะ ตะวันกำลังขึ้น
จะได้ภาพภาพพี่ทองโอ้
อย่างสวยงามเลยนะคะโอ้
พี่ทองหล่อมากเลยใส่กับตะวันกำลังจะขึ้นเนี่ย
ครับก่อนครับช่วย
เป็นภาพที่สวยงามมาก
ช่วย
สวยงามมากเล
สวัสดีครับโอ้สุดหล่อ
ย สุดหล่อเรา สุดหล่อ
อ่าตอนนี้ลูกสาวรอแล้วลูกสาวรอแล้วอู้หุ่นองคลักเลนมาต้อนรับแล้วคุณ
คนน่ะสุดหล่อเฮา
มาต้อนรับมาต้อนรับ
ตัด ไปใช้มาเจ้า มาไว้
สวัสดี
หุ่นดาวนอนทาแล้วคุณ
นี่นะคะตอนนี้เราก็ มาถึงแล้วค่ะมาถึงแล้ว
โอ้ย โอ้ย
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า ได้ เห็นแท้ๆ
นั่งยางไปทายเอาดาวเหมือนสุด
นอน
มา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 
นอนรอแล้วค่ะนอนรอแล้ว
มา
โอ้ คือตั้งท่าคือแท้ ไปไสละ ฮะ
ท่าประจำท่าประจำของน้องดาวท่ากบท่ากบครับผม
เออ โอ้ท่าประจำ
ท่าประจำของน้องดาว
เออเอาละรอละละรอ
ท่ากบของน้องดาวท่าสวย ลูกน้องสาวก็เรียนแบบเมื่อวานนะท่ากบท่ากบ ดู
จะไปรักแต่กล้วยแล้ว ร้านสาว
โอ้โหฮะ
พูดสิไปรักแต่กล้วยอย่างเดียว
ทอง โอ้พุ่นไปหาเมียเขาแล้วพุ่นพุ่นไปหาเมียเขาแล้วพุ่นโอ้ยเอาถอยมา ถอยมาถอยมาเนี่ย โอ้ดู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 เอาเอาเอา เอาถอยเอา เอา ดู มาถอยทองถอยถอยถอย มาแล้วพี่ทองมาหาลูกมาหามาหาแม่แป้งแล้วโอ้โหดูแม่แป้งดีใจ ดีใจดีใจครับ ทองถอย พุ่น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 จะเล่นกับพ่อแล้วเอ้ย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 จับกินนมพ่อโอ้พ่อกลัวเอานี่นี่นี่ เอาทองแน่แน่แน่เย้
มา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 กันใจไปหาพ่อค่ะไปหาพ่อ
เอานี่
ดูก็ดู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 แม่เพิ่นกับพ่อแม่ เออเบิ่งปุ่นแม่แม่หวงกับแม่หวงอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเหตุงานอย่าเฝ้า
โอ้ยพี่ทองเขา มาเขา
อย่าเฝ้า
เขาว่าเขาจะเอาคลิป
อย่าเฝ้า
คลิปอยู่อย่าเฝ้าใจ
โอ้
หมดลูกเขาอยู่นี่วันโอ้
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
ย
เบิ่ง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 
นู่นนู่นนู่น
เบิ่งลูกสาวเพิ่นเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยโอ้ลูกสาวจะพาไปลักกล้วย
ภาพที่อบอุ่นมากเลย เอฟ ซี พ่อแม่มาอยู่ลูกเลยอยู่ด้วยกันเลย
เยอะ
แป้งว่าไม่รู้จะดีใจเอาลูกหรือจะดีใจเอา
เยอะ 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 จักสิดีใจเอาผู้ใดวะติ
เออ ดีใจเอาลูกหรือจะดีใจเอาเอาเอา
ไปหาอีกแล้วไปอีกแล้ว
เอาสามีดีผู้นี่
ไปอีกแล้วไปอีกแล้วเออ เออ
พี่ทองเออพี่ทองแป้งให้อีหลีเลยยายม่อนบัดนี้บัดนี้ไฟไฟอันนี้ไม่ได้เด้อบัดนี้เด้อไป
ไปอีกแล้ว
ของลูกสาวเจ้าใส่เสน่ห์อันลูกชายไปไปตรงไหนเจ้าเด้อ
อ่ะไปแล้วคุณค่ะไปแล้วคุณยางน้ำไปแล้วพุ่นพุ่นยางน้ำตะเละตะเละตะเละแล้ว
ถ้าพ่อก็อยู่นี่แม่ก็อยู่นี่เดินตามพ่อไปเลย
ตะเละตะเละแล้วโอ้ยพุ่นไปน้ำโพ
เดินตามพ่อไปเลย
แม่นไปน้ำโพ
ตอนนี้เดินตามพ่อไปเลย
เอา นิมนต์ครับอาจารย์นิมนต์ครับ
โอ้ยไปหาแม่แล้วเอ้ามาทางพี่มาทางพี่ละ
ไม่ลาปุ้ยปุ้ยเนี่ยเด้อทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกทั้งครอบครัว
เจ็บลงเจ็บ
นิมนต์นั่งเลยครับ
ลงมาลงนี่เจ็บลง
นิมนต์นั่งเลยครับ
เจ็บลงดิเจ็บลงดิ
เจ็บ
ตอนนี้ก็
โอ้ลุกขึ้น
ทองนั่งนั่งนั่งบอกให้นั่งนั่งนั่งกันนั่งนั่งแล้วนะคะ
อาจารย์นิมนต์นะ
เอาบอกให้คานคานเหมือนน้องดาวดูสิคานคานเป็นไหม
เจ็บลง เจ็บลงนี่
คานคานเป็นไหม
เจ็บลงเออ
มา
ลูกเนี่ยเนี่ยอาจารย์เลย
เอามาใส่ละหมอ ใส่ละผู้ใส่บาตร
ลุกขึ้นมาก่อนลุกก่อน
ไปเนี่ยนี่ก็นี่
เอา
อืมอ่ะ
เจ็บ มามาไป มา
ไปน้องดาวก็
ไปไปมา
ใส่บาตรแล้วนะคะ
มา มาไป
ไป
มาเอ๊ะมาเลย มา มาเออมามาเออมาเออมา เป็นยังโอ้น้ำพี่น้ำแดงจะไปใส่น้ำจะไหนเออ
คานนะคะคานใส่บาตรแล้วคานใส่บาตรแล้ว
มา เออ มาวนมา มามามาพี่พี่พี่ มาพี่ไปเออมาพี่
ไปยังอยากขาน้องเตี๋ยน้องมาใส่น้ำ
มา เอาใส่เอออยากให้น้องใส่น้ำเออใส่เออ
มาใส่นี่นำไปปะนั่งนั่งมาลูกอ่ะ
เอาใส่ปะนังเจ็บโอ้ย นี่ไหม
พี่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 
น่ารักจังเลย
นี่เจ็บเอาเจ็บเออ
นี่นี่ลูก
เออเจ็บ
ดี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 มันจะรุดมือ
ลุงเออใส่เอา
เออ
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 เอาลุกขึ้นก่อนลุกขึ้นก่อนลุกก่อนลุกขึ้นก่อน ลุกขึ้นก่อน
เออเออ
ลูกอ้วนยาก
มาเลยมา
อ้วนลูกยาก
โอ้ให้ไปนอนทาโดนแล้วเนาะ
นอนถ่ายดูเลยดิ
เจ็บขาเพิ่นเจ็บขา
คนอ้วนนี่
เจ็บ
ย่างไป
เจ็บ
ย่างไป
หมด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 จะมัน
เดี๋ยวเจ็บ
พ่อบอกเขาว่า
เจ็บ
ยาใส่
คานแล้วค่ะคานอีกแล้ว
มา
หมอนมาใส่บอก
ไป
แล้วก็ที่สองลูกหลานชายยับยับออกมา
ครับเจ้าจับลูกเจ้าจับ เจ้าจับ
จับเลย
นะจับเอาจับ
เอาใส่หมดทีปัจจัย
ใส่อยู่ใส่อยู่เอาจับมาลูกจับ เอาเจ้าหน่อยเร็วเร็วเร็วใส่บาตรเอา
ไปค่ะไปเอาจันเจ้ามาแล้ว
แบก
ไปเอาจันเจ้ามาใส่บาตรด้วยแล้วนะคะ
แต่ขาแม่มันออกมาอย่าง
เอาเอาเอา
มาแล้วค่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วจันเจ้ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาลูกมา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  มาจันเจ้ามาลูกมามา มาลูกมา
พอแล้วแป้งพอแล้วพอแล้ว
มาลูกมาแม่เพิ่นกับพ่อแม่
เออสาธุเด้อบุญกุศลที่อีหลาได้เฮ็ดได้ทำ
ดูแม่เขาดูแม่เขาหวงค่ะหวง
แม่ไว้เด
หวง้มาก
อบัดนี้เด้อ
เพราะว่าลูกเดินไปไหนไม่ได้นะคะ เออ หวงมาก <laughs> อย่าไปขึ้นขี้
เอาอย่าน้ำมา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 
ลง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 
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังปฏิตังตุมหัง ขิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยะถามณิโชติระโส ยะถา อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวาทานติอายุวันโนสุขัง
กลับลงกลับลงกลับลงกลับขึ้นครับกลับเสียง เสียงน้ำ
โอ้ยแม่บ่
ตอนนี้ก็เสร็จสิ้น แล้วนะคะ เป็นการใส่บาตร พี่ทองน้องดาวแล้วก็ น้องจันเจ้านะคะ
ตอนนี้เราใส่บาตรเสร็จแล้วนะครับโอ้โห ดูความน่ารักของน้องจันเจ้านะวันนี้อบอุ่นมากนะครับ มาอยู่พร้อมครบหน้าครบตาเลย พร้อมหน้าพร้อมตาเลย ลูก ทองทองมา แม่แล้วก็คุณพ่อนู่นไปแย่งอ้อยแม่แป้งอยู่ถอยมา ไปแย่งอ้อยแม่หน่อยถอยมามา มองแต่ของกินอยู่นี่แหละ พี่ทองนะ
ได้รู้ไปลูกก็ได้
โอ้โหนู่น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 
เฮ้ยอย่าเริ่มดูเก่งไปขาดเลย
ฮะฮะ แล้วก็ มันสิฮอดมาอยู่
ดูดูดูจ้าจ้าอู้อู้อู้ อู้ เอาแป้งกินยะลูกกินยะ บ่กล้ากินติ โอ้ พ่อใหญ่ท้องอยู่น้ำบ่กล้ากิน
ไอ้เนี่ยพดต้นหลังสาวเจ้า ไปกินกล้วยแล้วน่ะ
เยอะเยอะ บับบับบับเนี่ย
ดูดูดู พอเลินบอกจะ
กินอ้อยพุ่น
จะกินกล้วยจะกินอ้อยแล้ว
โอ้บ่ต้องกินอ้อยสิว่า
กินกล้วยจะกินอ้อยแล้ว โอ้คือจะกินแต่น้อยแท้ลูก เพิ่งจะสามมือมือนี่เออ
พี่ก็กินเก่งอีกวันนี้เอาลอง
ที่มีแต่สายกินไปไปเจอกันนะซีดู เออ
ออกกันจะหน่อย ปล่อยแม่มวย
โอ้ยมุนหนึ่งคุย
หนาหักแห้งเนาะขาแม่ขาอยู่ในมัน
อ่ะสุดยอดมากเลยภาพนี้อบอุ่นมากเลยนะพ่อแม่ลูกท้องห้าวห้าวแน่แน่แน่
ตามจริงสั่งนะที่แต่ออกมันก็มือไม่ได้ออกมาเป็นนี่
แน่แน่
แมนสมบูรณ์แห้งค่ะ
โอ้โหแม่แป้งห่วงห่วงห่วงดูไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โตวัน
ถึงส่วนพี่ดาไปรักกล้วยหรือ
เอาโอ้ดูวิ่งดูดู
ไปละ
โอ้ โอ้วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วไปหาพี่ดาว
แข็งแรง
เอาพี่ดาวเป็นไงพี่ดาวจะเป็นยังไง
แข็งแรงแห้ง
สำหรับ
หดไว้หุ่น
คลิปวิดีโอนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เอฟ ซี ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับรักพี่ทองรักน้องดาวเรืองน้อยๆแต่คอยรักนานๆฝากพี่ทองและน้องดาวเรืองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ เอฟ ซี สำหรับคลิปวิดีโอนี้สวัสดีครับขอบคุณครับพี่ทองขอบคุณครับ ครับสวยๆ